คุยกับเซียนปลาไหล
ขาวเร็ว
ฮูหยังก็ได้ ขอให้มันเป็นฮูๆ แม่นบ่ บ่แม่นต้องหาแต่ฮูหนูอย่างเดียวแม่นบ่ครับ บ่แม่นต้องหาแต่ฮูปลาไหล
ฮูเนี่ย ฮูแตกเถิบน้อยๆ นี่ ท่อจังซี่เด้อ พอเวลาเขาตกลงไป ข้างในมันใหญ่เด้อ
มีฮู
เนี่ยนี่ เขาลองเอาไม้เขา
เซียนปลาไหลโคกสะอาดเลยครับ
เอาไม้แหย่ปุ๊บ แต่ที่นี่เป็นฮูเลิกเติบหัว แหย่โลด อย่าไปแหย่เลิกหลาย แหย่ให้มันมากระชากกินเอานะ ถ้าแหย่สุดไม้บางทีอะ มันกินเพียง มันกินเมี่ยมนะ ต้องให้มันเสียจังหวะ ให้มันได้กระชากนะ
ฮูที่บ่มีปลาไหลคือฮูปู เพราะมันตัน
แม่น
แต่ฮูหนูนี่อยู่แน่นอน
แน่นอน เอา 1,000%
แล้วฮูของปลาไหลเองเนี่ยป่ะครับ
ฮะ
ฮูของปลาไหลเองล่ะ
มีคือกัน
แต่มันสิฮูบ่ใหญ่ มันสิเป็นฮูน้อยๆ เกลี้ยงๆ แม่นบ่
มันก็แล้วแต่เนี่ย บางทีอะเขาเห็นเป็นฮูน้อยๆ ที่นี่ พอเปิดปากฮูปุ๊บ ฮูทองสิก็มี
อ๋อ
มันเป็นซั่น
คือมันบ่มีหยังตายตัวเลย ขึ้นอยู่ที่ไปเบิ่งเอาเอง
การันตีได้ดอกว่า
อ๋อ
เห็นฮูน้อยๆอะ พอเขาเปิดปากฮูได้ปุ๊บ มันฮูทองสิก็มี
ครับ ครับ
แล้ว
โอ้ สุดยอดเลย
เขาจะได้รู้ว่า โอ้โห เดี๋ยว
นี่ก็เป็นเทคนิคอีกส่วนหนึ่ง
แม่น
เซียนแต่ละที่ก็บ่คือกัน แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเนาะ
บางเขตแถวอีสานแท้ๆ บางทีเขาก็แค่งอตะปูเอาไปเกาะมันยังได้เลย
ครับ
เนาะ
บางเซียนก็บอกหาแต่ฮูปลาไหลนั่นแหละ บ่ได้หาฮูแบบนี้เฮาหรอก
อย่าลืมว่าฮูหนูนี่มันเป็นกินคาวของหนู เพราะน้ำท่วมปุ๊บเนี่ย
ปลาไหลเข้าไปอยู่แทนเลย
อย่าให้นั่นน่ะ จาก 4-5 มื้อเนี่ย หรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ย ถ้าเจ้าเห็นฮูหนูปุ๊บ เจ้าแหย่โลด เอา เมื่อคืนนี่หมาเด้เนี่ย เอาแบบสดๆ หมากับบักนบเลย
สดๆ เลย
ให้บักนบไปยาม
คาเบ็ดเลยเนาะ
หลาย
ที่นี่
โอ้ย
ที่นี่เหยื่อก็คือไส้เดือนนี่ดีกว่า
ไส้เดือนดีเพราะมันคาว
หมู มันคาว มันสดๆ
คาวแล้วมันไว
ไส้เดือนมันมีสองแบบ ไส้เดือนงอกับไส้เดือนแบบบ่งอ
ไส้เดือนงอดีกว่า
ไส้เดือนคดๆ นี่คาวกว่า
เออ นั่นแหละ
โอเค มันเหนียว เลย สุดยอดเลย มันเหนียวครับ เฮามาเฮ็ดกิน เฮาก็ค่อยผ่าล้างเอา
ว่าเวลา
โอเค สุดยอด
มาเฮ็ด
ของพี่ชาย
เฮ็ดกินเฮาก็เซียนแหวะออกมา
แท้แน่นอน
เชียงของเฮาหนักๆ เขาเนี่ยว่า
เดี๋ยวสุดยอด เอ้า ชนแก้วกับเซียนก่อนมัน ขอบคุณหลายๆ ความรู้แบ่งปันกันนะ
เว้ย ถ้ามี